ปานวาดพรานสาวไพรทมิฬ ตอนบุกแดนทมิฬลากขุมทรัพย์ทองคำ ประพันธ์โดยรอรัติการ บทที่ 5 เรียบร้อยแล้วใช่ไหมจ๊ะแม่ ถ้าอย่างนั้นข้าไปก่อนนะ จะไปแจ้งข่าวให้พ่อลุงทหาร พอดีว่าแกใช้ข้ามาดู ปานวาดได้แต่อ้าปากยังไม่ทันจะพูดอะไรต่อลูกจันก็หายวับไปแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้ว เสียงกุมารีที่ดังมาก่อนตัวทำเอานายจ้างชะงักคอยดู แต่ด้วยนิสัยขี้เล่นของเธอ เธอก็เลยมาปรากฏตัวอยู่ทางด้านหลัง ลูกจันอยู่นี่เจ้าค่ะ อ้าว กลับมาแล้ว ปานวาดเขายิงอะไรหรือ เกิดอะไรขึ้น ก็ยิงเสือนะสินาย แม่ปานวาดถูกเสือรุม
ฮะ ถูกเสือรุมอย่างนั้นนะหรือ เวอร์แล้วเวอร์ ลูกจันที่ว่าเสือรุมนะกี่ตัว
เมื่อกี้นี้นับมาแล้ว6 ตัวนะสิ คำตอบของเธอทำเอานายทั้งสามไม่รวมกับจางลี่หัวเราะออกมาด้วยความขบขัน
นั่นน่ะมันตั้งครึ่งโหลเลยนะ
พูดแล้วก็หัวเราะกันอย่างขบขัน เพราะคิดว่ามันเป็นมุกของผีเด็ก ฮ่ายนี่ก็แปลกแฮะ ผีเขาอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตเข้าป่าฝ่าดงเสือดงสางมาเพื่อช่วยเหลือแท้ๆกลับไม่สำนึกยังไม่พอยังจะมาขบขันกันอีกนิสัยแย่มากๆ
อ้าวเฮ้ยด่าเฉยเลยนะทำเอาสำนึกผิดไม่ทันกันเลยเนี่ย
จ่าวินว่าคืนนั้นหลังจากที่จัดการกับเสือได้แล้วปานวาดก็ได้เดินกลับมายังที่พักพร้อมด้วยพรานคำทุกคนเห็นทั้งคู่เดินมาต่างก็เล็งปากกระบอกปืนไปยังร่างของสองพรานทันที เฮ้ยนี่พวกนายบ้ากันไปแล้วหรือเรื่องอะไรจะยิงแม่วาดของฉันเดี๋ยวข้าก็หลอกให้หัวโกนหลอกอย่าอย่าลูกจันไม่เอา
เธอชื่ออะไรบอกมาก่อน
15จ้าหมอ
13
ทุกคนลดปืนลงก่อนที่จะเข้ามาถามว่ายิงอะไรกัน เสือนะสิพอดีว่ามันเข้าซากก็เลยจัดการมันดับไป6 ตัว นั่นยังไงได้ยินหรือยังแม่วาดว่าแม่วาดคุณก็ว่าเสือ6 ตัวมันไม่มีอยู่จริงเขาเรียกว่ามันเป็นเสือครึ่งโหลลูกจันฉุนเด้ จะหลับพวกนายอยู่แล้วเนี่ยทำไมไม่กลับมานะ เอ็งก็ใจร้อน ภาษามนุษย์น่ะ บางทีเอ็งก็ไม่เข้าใจหรอกนะเอ็งอย่าลืมสิว่าเอ็งน่ะ อายุตั้ง100 กว่าปีแล้วนะ เอาไว้กลับไปถึงบ้านแล้วน่ะข้าจะส่งเอ็งไปโรงเรียนผีสมัยใหม่ เอ็งจะได้ทันคนเขาบ้างฮะแม่ ผีต้องเรียนหนังสือด้วยเหรอ ถ้าอย่างนั้นลูกจันขอลาไปเกิดใหม่ดีกว่า นี่ละเห็นไหม อยู่กับคนมากไป นิสัยน่ะจะเริ่มเหมือนคนเข้าไปทุกทีแล้วนะ เองน่ะ โธ่แม่ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ว่าครั้งหนึ่ง ลูกจันก็เคยเป็นคนนะ เหล่านายจ้างอดขำกันไม่ไหว เมื่อพักกินกาแฟกันแล้ว ก็ให้จางลี่เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังอีกครั้ง เรื่องมันเป็นมายังไงมาดามจาง ทำไมพวกคุณถึงเข้าไปในป่าต้องห้ามแบบนี้ล่ะ ที่แรกฉันก็ไม่รู้จุดประสงค์ของจางมินหรอกนะ ว่ามาทำอะไร เขาบอกฉันว่ามาท่องป่าสนุกสนุกเพราะพวกเราชอบป่าเมืองไทยมาก และจะมากันทุกๆปี โดยที่เราสามคนจะมาหาพิทักษ์เพื่อนของพวกเรา แต่ปีนี้ไม่เหมือนทุกปี เมื่อเราทราบเรื่องว่าเพื่อนคนไทยป่วยด้วยเส้นเลือดสมองทำให้เสียการควบคุม ไม่สามารถใช้ชีวิตปกติได้ต่อไปอีก จึงได้มอบแผนที่ลายแทงนั้นให้กับจางมิน และเขาน่ะก็เพิ่งจะมาเล่าให้ฉันฟังเมื่อคืนก่อนที่เกิดเรื่องนี้เอง สิ้นเสียงของมาดามจาง เสียงหัวเราะแหลมแสบแก้วหูก็ดังแหวกอากาศมา พร้อมกับแผ่นพื้นพสุธาสะเทือนเลื่อนลั่น
<laughs> พวกมนุษย์ พวกเจ้าช่างกล้านัก ที่กล้าทำร้ายบริวารของข้า ที่นี่คือป่าดำดงทมิฬอันเป็นที่ต้องห้าม พวกมนุษย์ไม่มากล้ำกลาย พวกข้าก็ไม่ออกไป บัดนี้พวกเจ้าละเมิดก่อน ก็อย่าหาว่าข้าไม่เตือน
เสียงคำรามของพญายักษ์สีดังสะท้อนก้องไปทั่วผืนป่า จนใบไม้สะเทือนสะท้าน เสียงร้องของนกป่าพากันแตกตื่นบินหนีออกจากเรือนยอด ราวกับรู้ชะตาว่าพายุร้ายกำลังจะมาเยือน พื้นดินใต้เท้าเริ่มสั่นสะเทือนจนไม่สามารถยืนได้อย่างมั่นคงอีกต่อไป บริวารของท่านคุกคามเราก่อน คนโลภได้ถูกสังหารเราเข้าใจ แต่นี่เรามาตามคนของเรา เขาคือผู้บริสุทธิ์ และพวกข้าก็เพียงแค่รอฟ้าสาง ก็จะออกเดินทางกลับกันทันที ไม่ได้จะบุกรุกหรือเดินหน้าต่อไปนี่ ปานวาดตะโกนขึ้น พร้อมเงยหน้ามองทิศทางของเสียง ที่ดังก้องมาจากความมืดดำของป่าด้านเหนือ เสือพวกนั้นมันจะเข้าทำร้ายพวกเรา ข้าเพียงแค่ป้องกันตัวเท่านั้น แต่เสียงนั้นกลับหัวเราะอีกครั้ง คราวนี้แหลมสูงและโอบล้อมมาด้วยแรงลมที่หมุนวน เสียงดังคล้ายพายุหมุนปะทะต้นไม้ใหญ่จนล้มระเนระนาด ใบไม้และเศษดินปลิวว่อน เหมือนฝนพายุที่ฟาดใส่ร่างของทุกคน เสียงคำรามนั้นเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นเสียงของหญิงสาว ก้องสะท้าน แต่มีแววโกรธเกรี้ยวและแฝงความอาฆาตร้ายแรงพลทหารที่ยืนอยู่แนวหลังสุดเริ่มถอยหนี บางคนพยายามยกปืนขึ้นเล็ง แต่พรานคำตะโกนห้าม
อย่ายิงเด็ดขาด นั่นมันไม่ใช่สัตว์ป่า มันคือเจ้าแห่งดง
ยังไม่ทันจะจบประโยค เสียงฟ้าผ่าก็แหวกลงมากลางลานป่า เปลวแสงสีม่วงแลบออกมาเป็นเส้น ก่อนที่เงาร่างสูงใหญ่จะปรากฏอยู่ตรงหน้า ร่างนั้นเป็นหญิงนุ่งห่มด้วยผ้าสีดำมน รูปโฉมงดงามราวเทพี แต่มีดวงตาเรืองแสงสีทอง เธอสูงใหญ่เกินมนุษย์ ผมดำขลับยาวสยายถึงพื้น และรอบกายเต็มไปด้วยกลิ่นอายอาคมที่เย็นเยียบ นางพญายักษ์สี บอกมาสิ ผู้ใดเป็นคนทำร้ายบริวารของข้า เสียงนางดังสะท้อนจนพื้นดินสะเทือน ปานวาดยืนประจันหน้ากับนางในระยะไม่กี่ก้าว ข้าทำเอง แต่ข้าไม่รู้ว่าพวกนั้นเป็นบริวารของเจ้า เธอกล่าวเสียงหนักแน่น มือกำปืนยาวแน่น ราวกับเตรียมพร้อมทุกเมื่อ ไม่รู้คำแก้ตัวของเหล่ามนุษย์ชั่ว นางพญาคำราม พร้อมสะบัดมือข้างหนึ่ง ลมหมุนพัดโหมเข้าใส่ทุกคน จนคนและของปลิวกระเด็น ลูกหาบบางคนถูกแรงลมตีร่างกระแทกต้นไม้ จนหมดสติเลือดไหลซึมออกจากขมับ พรานคำพุ่งตัวมาหาปานวาด
พรานมันจะฆ่าเรา
ถ้าจะฆ่าก็ต้องสู้ก่อน ปานวาดสะบัดตัวออก ดวงตาเปล่งประกายกร้าว เธอยกปืนขึ้นยิงกระสุนใส่ร่างยักษ์สาว แต่กระสุนกลับแหวกอากาศ ผ่านร่างนางเหมือนผ่านควันหมอก นางหัวเราะเยาะ <laughs> เจ้าจะเอาอะไรมาต่อกรกับข้านางพวกมนุษย์ เงามืดจนร่างของนางพญาแผ่ขยายออกเหมือนหมึกดำรอบล้อมพื้นที่ทั้งบริเวณ เสียงสัตว์ป่าร้องระงม บางตัวถึงกับดิ้นตายโดยไม่ทราบสาเหตุ เหมือนถูกสูบวิญญาณ พรานคำดึงมีดหมอออกจากเอว
ของขลังของข้าคงกันได้สักระยะ
นางพญาแค้นหัวเราะ ของเล่นมนุษย์พวกนี้ ข้ารู้จักดีนัก มือของนางเหยียดออก ปากเริ่มร่ายถ้อยคำโบราณ เสียงสะกดมนต์ดังแผ่ว ก่อนจะดังขึ้นรัวราวกับเสียงสายฟ้า เส้นอาคมสีดำผุดขึ้นจากพื้นดิน พุ่งชนเขตอาคมที่พรานคำขีดไว้จนแตกกระจายเป็นฝุ่นผง
หนีไป
พรานคำผลักปานวาดออกไป แต่แรงกระแทกมหาศาลก็ซัดเขากระเด็นไปชนกับก้อนหินใหญ่ เลือดไหลจากปากทันที พรานคำหลบ ปานวาดร้องเรียก แต่ต้องเบนตัวหลบ เมื่อนางยักษ์สีฟาดฝ่ามือลงมา ลำแสงพุ่งตรงมายังร่างของเธอ เธอกลิ้งหลบและคว้าปืนลูกซองอีกกระบอกขึ้นยิงสวนออกไป เสียงปืนดังสนั่นสะท้อนทั่วหุบเขา เศษแสงจากกระสุนกระทบกับพลังอาคมของนาง จนเกิดแสงจ้าระเบิดกลางอากาศ นางพญายักษ์สีชะงักนิดหนึ่ง ดวงตาแปลเปลี่ยนจากสีทองแดงฉาน เจ้ากล้ายิงข้าอีกอย่างนั้นหรือ ปานวาดยืนหยัด ข้าไม่อยากสู้ แต่ถ้าเจ้าขัดขวาง ข้าก็จะไม่ถอย พลังอาคมระเบิดออกจากร่างของพญายักษ์สีอีกระลอก พื้นป่าสั่นไหว ราวกับแผ่นดินไหว ต้นไม้ใหญ่หลายต้น โค่นลงทีละต้น พลทหารที่เหลือพยายามวิ่งหนี บางคนร้องด้วยความกลัว อย่าเข้าไป ปานวาดร้อง แต่ผีเด็กกับยกมือเรียกพลังจากพื้นดิน ลำแสงขาวพุ่งขึ้นสู้กับพลังดำของนางพญายักษ์สี
โอ้โห
จ่าวินตะลึงตาค้าง
ผีเด็กกับยักษ์สู้กันเลยเหรอนี่
พลังสองขั้วปะทะกันจนเกิดแรงสะเทือนคล้ายระเบิดกลางอากาศ แสงดำปะทะแสงสีขาว จนท้องฟ้าเหนือยอดไม้สว่าง ก่อนจะกลายเป็นพายุหมุนสีเทา เสียงร้องโหยหวนดังขึ้นรอบทิศ บริวารของพญายักษ์สีเริ่มสลายกลายเป็นฝุ่น แต่พลังอาคมของนางยังไม่หมด ดวงตาเธอส่องประกายเข้มข้นกว่าเดิม พวกเจ้าจะไม่ได้มีวันได้ออกจากป่าแห่งนี้ ปานวาดตะโกนกลับ ถ้าเจ้ามีศักดิ์เป็นผู้พิทักษ์จริง เจ้าก็ควรจะเข้าใจเจตนาเรา เราไม่ต้องการสมบัติ ไม่ต้องการสิ่งใดทั้งนั้น แค่จะกลับบ้าน นางหยุดนิ่งครู่หนึ่ง เสียงลมหายใจหนักหน่วง สะท้อนจากร่างใหญ่ แต่พวกเจ้าทำลายข้าก่อน มันคือการป้องกันตัว ปานวาดก้าวเข้าหา ดวงตาเธอฉายแววแน่วแน่ ข้าเคารพผืนป่านี้ไม่ต่างจากชีวิต นางพญายักษ์สีจ้องเธออยู่นาน ก่อนจะค่อยๆลดมือลง ท้องฟ้าที่มืดเริ่มสว่างขึ้น ทีละน้อย ทีละน้อย แต่ยังไม่ทันที่ใครจะโล่งใจ เสียงฟ้าผ่าก็แหวกขึ้นอีกครั้ง พร้อมแสงสีดำที่พุ่งเข้าปะทะร่างของลูกจันเต็มแรง ลูกจัน ปานวาดกรีดร้อง ร่างผีเด็กสั่นสะท้าน ก่อนจะสลายกลายเป็นหมอกสีขาวจางๆ ลอยหายไปในอากาศ ข้าจะไม่ให้อภัยพวกเจ้า เสียงนางกล่าวทิ้งไว้ ก่อนร่างค่อยๆมลายหายไปกับแสงฟ้าสางที่เริ่มโผล่เหนือขอบเขา ความเงียบเข้าปกคลุม พื้นดินที่เมื่อครู่ยังร้อนระอุด้วยพลังเวทกับเย็นเฉียบอย่างน่าประหลาด กลิ่นควันปืนและกลิ่นเลือดยังคงลอยคลุ้ง ต้นไม้ใหญ่หักโค่นราวกับโดนไฟไหม้ พรานวาดยืนนิ่ง มือสั่นเทา มองไปยังทิศร่างนางพญายักษ์สีที่หายไป เสียงพรานคำแผ่วเบา ดังข้างหู เมื่อฟ้าเริ่มสาง แสงแรกของวันส่องลงมา ผืนป่าที่เคยเขียวชอุ่มกลับแปลเปลี่ยนเป็นสีหม่น ต้นไม้หลายต้นมีรอยไหม้ดำราวกับโดนไฟบรรลัยกันมา ใบไม้เหี่ยวแห้ง ดังถูกดูดวิญญาณ และสิ่งที่น่าพรั่นพรึงที่สุด นั่นก็คือพวกเขาหาทางออกไม่เจอ เสียงคำรามของน้ำดังสนั่น ราวกับฟ้าถล่ม ก่อนใครจะทันตั้งตัว คลื่นน้ำโคลนจากภูเขาเหนือหัวที่ถาถมลงมา จนทุกคนกระเจิดกระเจิง เสียงกิ่งไม้หัก เสียงก้อนหินกลิ้งกระแทกกันเป็นทางยาว ลั่นไปทั่วทั้งป่า ร่างของปานวาดที่เพิ่งยืนมั่นเมื่อครู่ ถูกซัดกระเด็นไปกลางกระแสน้ำ อย่างไม่ทันได้คว้าสิ่งใดเอาไว้ มือของพรานคำคว้าผ้าคาดเอวเธอไว้ทันที ก่อนที่ทั้งคู่จะถูกกระแสน้ำแรงพัดไหล ลงไปตามร่องห้วยที่เต็มไปด้วยโคลนและเศษซากไม้
เกาะไว้พรานวาดเกาะไว้แน่นๆ
เสียงพรานคำตะโกนแข่งกับเสียงน้ำ แต่แรงน้ำมหาศาลกลืนทุกคำพูดไปหมด ปานวาดพยายามเงยหน้าขึ้นสูดอากาศ ทว่าเศษไม้ใหญ่ลอยมาปะทะหัว เธอหน้ามืดชั่วขณะก่อนจะรู้สึกถึงมือใหญ่ของผู้พันรั้งเอวของเธอเอาไว้ อีกฟากหนึ่ง เสียงหวีดร้องของโชติกาดังก้อง ไม่ต่างกับหมอภาค ลุงคำ ช่วยด้วย แรงน้ำพัดร่างหญิงสาวทั้งสอง ชนเข้ากับกิ่งไม้และโขดหิน พรานคำที่อยู่ไม่ไกล พยายามเอื้อมมือคว้าเธอเอาไว้ แต่กระแสน้ำตัดขาดทุกทาง พวกเขาถูกแบ่งเป็นกลุ่มเล็กๆอย่างสิ้นเชิง ฟ้าร้องสนั่น แสงฟ้าแลบปราบปราบฉายเห็นภาพน่าขนลุก ซากสัตว์ป่าถูกซัดมาตามน้ำ ทั้งกวาง หมูป่า และงูใหญ่ที่บิดตัวดิ้นราวกับยังไม่ตายดี กลิ่นคาวเลือดปะปนกลิ่นโคลนจนหายใจแทบไม่ออก ผู้พันแดนพยายามลอยตัวขึ้นมาได้ก่อน เขาเงยหน้ามองเห็นพรานสาวอยู่ไม่ไกลนัก จึงตะโกน
จับขอนไม้เอาไว้ อย่าฝืนว่ายทวนน้ำ
แต่ยังไม่ทันจะถึงตัวคลื่นลูกใหม่พัดเข้าปะทะทั้งคู่จนขอนไม้หลุดจากมือ เสียงกิ่งไม้แตกกระจาย ผู้พันแดนถีบเท้าแรงสุดชีวิตจนคว้าแขนปานวาดไว้ได้อีกครั้ง ก่อนที่ทั้งคู่จะถูกพัดไปติดกับกอไผ่ริมตลิ่งด้านล่าง ฝั่งของหมอภาคกับโชติกา ทั้งคู่ถูกน้ำพัดเข้าหาห้วยแยก น้ำแรงและเย็นเฉียบจนชาไปทั้งร่าง หมอภาคพยายามพยุงหญิงสาวที่หมดแรงไม่ให้จมน้ำ แต่เขาเองก็เกือบหมดแรงเช่นเดียวกัน เสียงน้ำป่าดังก้องจนหูอื้อ
อย่าหลับนะโชติกา ลืมตาเอาไว้
หมอหนุ่มร้องลั่น พลางเอี้ยวตัวโอบร่างหญิงสาวไว้แน่น ก่อนจะเห็นรากไม้ใหญ่โผล่ขึ้นมาจากฝั่งด้านขวา เขากัดฟันใช้แรงสุดท้ายคว้าเอาไว้ ร่างทั้งสองกระแทกกับรากไม้จนเจ็บแทบสิ้นสติ แต่ก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิด
น้ำบ้าอะไรกลางวันแสกๆไม่มีฝนแท้ๆ
หมอภาคพึมพำขณะที่มองไปรอบๆเห็นแต่สีโคลนหม่นของน้ำที่เริ่มลดระดับลงอย่างประหลาดเหมือนมันมาเพื่อต้องการแยกพวกเขาออกจากกันโดยเฉพาะอีกฟากหนึ่งของป่าเสียงร้องของลูกจันดังลั่น เฮ้ยทหารหัวล้านอย่าจมสิ จาวินที่เกือบหมดแรงเงยหน้าเห็นเด็กหญิงผมเปียลอยอยู่เหนือผิวน้ำอย่างอัศจรรย์ดวงตาเธอสว่างวาบคล้ายเปลวเทียนกลางพายุเกาะข้านี้ไว้ เธอตะโกนพลางเหยียดแขนออกไปแม้เป็นผีแต่ดูราวกับแรงบางอย่างกำลังช่วยดึงเขาให้ลอยพ้นจากกระแสน้ำได้จริงๆ
พระเจ้าช่วย นี่มันผีเด็กนี่นา
จาวินหอบหายใจแรงแต่ก็ยอมเกาะไว้ตามคำลูกจันลากเขาเข้ามายังแนวตลิ่งที่สูงกว่าก่อนจะสะบัดมือออก
ขอบใจนะ เอ็งช่วยข้าอีกแล้ว
เขาพูดด้วยเสียงอ่อนล้าไม่ต้องขอบใจหรอกนะข้ายังไม่ให้นายตายง่ายๆหรอกนะยังต้องไปขอรางวัลจากแม่ข้าอีกเด็กหญิงตอบหน้าตาเปื้อนโคลนแต่ดวงตาแน่วแน่พลทหารที่เหลือต่างปีนขึ้นจากน้ำทีละคนแต่สภาพของแต่ละคนแทบไม่ต่างจากศพผ้ากับอาวุธสูญหายบางคนมีบาดแผลจากกิ่งไม้บาดลึกถึงเนื้อ
นี่มันบ้าอะไร น้ำจากไหนกันละวะ
หนึ่งในนั้นพูดพลางมองฟ้าซึ่งกลับสว่างโล่งไม่มีแม้แต่กลุ่มเมฆป่าแห่งนี้มันไม่ยอมให้เราไปง่ายๆแล้วล่ะลูกจันกล่าวเสียงเบาน้ำเสียงนั้นแฝงความเศร้าและหวั่นเกรงจนทุกคนเงียบลงโดยไม่รู้ตัวเวลาผ่านไปช้าๆทั้งวันพวกเขาเดินฝ่าดินโคลนเหนียวหนืดตามทางที่คาดว่า น่าจะเป็นทิศทางออก เสียงแมลงป่าหายไปหมด เหลือเพียงเสียงฝีเท้ากระทบโคลนและเสียงลมหายใจอันหนักอึ้งของคนที่ยังไม่ยอมแพ้ แดดแรงจัดจนผิวแสบร้อน แต่เมื่อก้าวพ้นเนินหนึ่งกลับกลายเป็นหมอกเย็นจัดที่ลอยหนาแน่น เหมือนย่างเข้าสู่อีกโลกหนึ่ง พรานสาวที่เดินนำพยายามมองรอยเท้าของพวกพ้อง แต่กลับพบเพียงรอยเท้าตนเอง วนกลับมาที่เดิม เรากลับมาจุดเดิมอีกแล้ว เธอร้องขึ้น เสียงสะท้อนก้องไปในหมอกหนา
มันทำให้เราพลัดหลงกัน
พรานคำที่เพิ่งตามมาทันพูดเสียงเครียด ขณะที่ทุกคนกำลังหารือปรึกษา เสียงฝีเท้าสัตว์บางอย่างก็ดังขึ้น จากในพุ่มไม้ เสียงหายใจแรงๆ คล้ายสัตว์ใหญ่ เกิดรีบยกปืนที่เหลือขึ้นเล็ง แต่พรานคำคว้าปากกระบอกเอาไว้ทัน
อย่ายิงก่อน ถ้ายังไม่เห็นตัว
เสียงนั้นใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา จนในที่สุด สิ่งที่โผล่ออกมาคือร่างของหมอภาคที่ประคองโชติกามาด้วย เพราะเธอได้รับบาดเจ็บมา
โอ้ ในที่สุดก็เจอพวกคุณแล้ว มาช่วยด็อกเตอร์ที พระเจ้าเกิดอะไรขึ้นหมอ
แดนดินรีบวิ่งเข้ามารับร่างของเพื่อนเอาไว้ และเสียงกู่ร้องของเหล่าทหารลูกหาบและจ่าวิน ถึงแม้พวกเขาบางคนจะอยู่ในสภาพที่ร่างเปื้อนเลือด แต่ยังมีลมหายใจ ทุกคนวิ่งเข้าไปโอบกอดกันด้วยความโล่งใจ
นึกว่าพวกนายจมน้ำกันไปหมดแล้ว ผมดีใจที่พวกเราปลอดภัย
ผู้พันว่าด้วยน้ำเสียงแสดงความยินดี ฉันเองก็เกือบไปแล้ว โชติกาฝืนยิ้ม แต่ยังคงตัวสั่นด้วยความหนาว น้ำมันไม่ใช่น้ำธรรมดา มันเหมือนมีชีวิต พัดไปทางไหนก็มีแรงดึงลงข้างล่างตลอดเวลา ขณะนั้น หมอกที่คลุ้งหนาเริ่มเคลื่อนไหวเหมือนมีลมหายใจ เสียงหัวเราะของหญิงสาวแผ่วเบาลอยผ่านต้นไม้
พวกเจ้าจะกลับไปได้อย่างไร
ในเมื่อนายของข้ายังไม่ยอมปล่อย ทุกคนหยุดนิ่งใบหน้าเคร่งเครียด พรานคำขยับมีดหมอในมือแน่น
บริวารนางพญายักษินี
เขาพึมพำเสียงฟ้าร้องครืนครืนดังมาอีกครั้ง ทั้งที่ไม่มีเมฆดำบนฟ้า แสงสีม่วงวาบผ่านชายป่า แล้วหายวับไป เหลือเพียงความเงียบที่น่ากลัวกว่าเสียงคำรามใดๆ ดวงอาทิตย์ค่อยๆลับเหลี่ยมเขา ความมืดเริ่มกลืนผืนป่าที่เปลี่ยนไป อย่างแปลกประหลาด พวกเขาจุดกองไฟเล็กๆขึ้น ท่ามกลางความเงียบ เสียงไม้แตกดังเพรียเพรีย คล้ายเสียงกระดูก คนทั้งกลุ่มมองหน้ากัน โดยไม่มีใครพูดอะไร เสียงกึกก้องคำรามลั่น ดังก้องสะท้อนทั่วหุบเขา ความสั่นสะเทือนทำให้พื้นดินสั่นไหว มันคือพลังแห่งความพิโรธ ของนางพญายักขินี ผู้เฝ้าถ้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มานับร้อยปี เธอตัวสูงเสียดฟ้า ดวงตาแดงฉาน เปล่งแสงเหมือนถ่านไฟในเตาโลกัน เสียงหายใจของนางดังก้องเหมือนลมพายุ ปานวาดยืนนิ่งไม่ถอย แม้หัวใจจะเต้นระรัวในอก แต่แววตาของเธอแน่วแน่ ไม่ยอมให้ความกลัวเข้าครอบงำ ไม่มีศาสตราใดของมนุษย์จะต่อกรกับข้าได้ เสียงนางพญายักษ์แผดลั่น พร้อมย่างเท้าแต่ละก้าวที่ทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน ปานวาดสูดลมหายใจลึก ใช้ไหวพริบต่อรองกับนางพญายักขินี เจ้าว่าเจ้ามีศักดิ์เหนือมนุษย์ แล้วกลัวสิ่งใดหรือ ถึงไม่กล้าเผชิญข้าในร่างหญิงสาวดังที่เจ้าเคยเป็นมาก่อน คำพูดนั้นแทงเข้าไปในใจของนางยักษ์ เสียงหัวเราะของนางดังสะท้อน <laughs> เจ้ากล้าท้าข้าหรือนางมนุษย์ แล้วเจ้ากล้าหรือเปล่าล่ะ หรือว่ามีดีแต่เอาความใหญ่โตมาข่มขู่ ได้ ข้ารับปากเจ้า ดี หากเจ้าพ่ายแพ้ เจ้าต้องปล่อยทุกชีวิตในป่านี้เป็นอิสระ แต่ถ้าข้าพ่ายแพ้ เจ้าจัดการข้าได้ตามสบาย แต่ก็ต้องปล่อยพวกเขาไปเช่นกัน เพราะพวกเขาไม่เกี่ยว ความเงียบปกคลุมอยู่ชั่วขณะ ก่อนที่เสียงหัวเราะแหลมจะดังขึ้นอีกครั้ง ข้าจะลดตัวให้เจ้าได้เห็น ว่าพญายักษินีอย่างข้าไม่จำเป็นต้องยืมร่างยักษ์มาฆ่ามนุษย์เช่นเจ้า วาบเดียวเท่านั้น แสงเพลิงสีแดงหมุนวนรอบร่างมหึมาจนหดเล็กลง กลายเป็นหญิงสาวผิวแดงระเรื่อในชุดผ้าสีดำ ดวงตายังฉายแววอาฆาต แต่มีความงามเย้ายวนปนอยู่ ปานวาดจ้องสบตาเธออย่างไม่สะทกสะท้าน ทั้งสองสาวย่างเข้าหากันอย่างระมัดระวัง เสียงเท้าเหยียบกรวดหินดังก้องกังวานในความเงียบ ก่อนที่นางพญายักขินีจะพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ มือแกร่งของนางสะบัดปลายนิ้วออก เกิดเป็นเพลิงสีแดง พุ่งตรงเข้าหาปานวาด พรานสาวพลิกตัวหลบแล้วตวัดกริชขึ้นรับ แล้วฟันสวนกลับ เปลวไฟกระจายเป็นสายเหมือนฝนเพลิงตกกระทบพื้น เธอสวนคมดาบเข้าตรงร่างของนางยักษ์ กลับโดนเพียงแขนที่แกร่งเหมือนเหล็กกล้า เสียงโลหะกระทบดังแคร่งจนสะเทือนถึงกระดูกมือ เจ้ากล้าฟันข้า นางยักษ์ตะโกนลั่น แล้วถีบร่างของปานวาด กระเด็นไปกระแทกหินอย่างแรง เลือดไหลซึมจากมุมปาก ปานวาดยันตัวขึ้นอีกครั้ง แววตาไม่สิ้นหวัง ตราบใดที่ข้ายังมีลมหายใจ ข้าจะสู้ เสียงคำรามต่ำในลำคอของนางยักษ์ดังขึ้นอีกครั้ง ก่อนที่ร่างของเธอจะกระโจนเข้าหาปานวาดด้วยความเร็ว ปานวาดหมุนตัวหลบแล้วแทงดาบเข้าที่สีข้าง เลือดสีดำทะลักออกมา พร้อมเสียงคำรามกึกก้องสะท้อนทั่วหุบเขา แต่ก่อนที่เธอจะได้ถอยห่าง นางยักษ์กลับคว้าคอเสื้อเธอเหวี่ยง ลงกับพื้นอย่างแรง จนพื้นดินแตกเป็นรอยลึก ปานวาดจุกจนแทบหายใจไม่ออก เกล็ดหลุดมือไปไกล เธอกระอักเลือดออกมา มนุษย์ก็ยังคงอ่อนแอเหมือนเดิม เสียงเย้ยดังขึ้น พร้อมรอยยิ้มเย็นเยือกทว่าปานวาดกลับยิ้มมุมปาก แต่เจ้าลืมไปอย่าง ข้าไม่ใช่แค่คน ทันทีที่พูดจบ ดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทอง เส้นเลือดทั้งร่างพองขึ้น เหมือนมีบางอย่างกำลังพุ่งพล่านในใต้ผิวหนัง ลมหายใจของเธอกลายเป็นเสียงขู่ต่ำอย่างสัตว์ร้าย ดวงตานางยักษ์เบิกกว้าง นี่เจ้าทำอะไร เธอไม่ได้พูดอะไร แต่กระโจนตัวขึ้น พร้อมกับร่างจงอางเพลิงตัวใหญ่ เสียงแผ่แม่เบี้ยดังก้องสะท้าน หางของเธอตวัดพัดฝุ่นควัน กระจายจนมองแทบไม่เห็น นางพญายักษินีกรีดร้อง ก่อนจะคืนร่างเดิมอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีการถอย นางคำรามก้องจนหินรอบถ้ำสั่นสะเทือน แล้วชกกำปั้นมหึมาใส่ร่างงูจงอางที่พุ่งเข้ามา เสียงกระแทกดังสนั่น โลกทั้งใบเหมือนหยุดนิ่งชั่ววินาที ก่อนที่คลื่นพลังจะระเบิดออก ปากรอบถ้ำไหวสะเทือน เหมือนแผ่นดินไหว ต้นไม้ใหญ่หลายต้นหักโค่น ร่างจงอางเพลิงพันรอบแขนยักษ์ พยายามรัดให้แน่น แต่ยักษ์กลับกระชากออกด้วยแรงเหนือธรรมชาติ ปานวาดแผ่พิษเพลิง พุ่งเข้าใส่ แต่ยักษ์กลับตวัดมือขวาขึ้นกวาดเพลิง พลังทั้งสองปะทะกันกลางอากาศ เกิดเป็นแสงสว่างจ้า จนคนในป่าต้องปิดตา การต่อสู้ดำเนินต่อเนื่องยังไม่ลดละ ยักษ์คำรามเรียกสายฟ้า ฟาดลงจากฟ้า เสียงฟ้าผ่ากระแทกใส่ร่าง จงอางเพลิงอย่างจัง ควันไฟลอยขึ้น พร้อมกลิ่นไหม้ แต่ปานวาดกลับทนไว้ได้ เธอพ่นเปลวเพลิงสวนกลับจนผิวเนื้อนางยักษ์ไหม้เกรียมเป็นปื้นใหญ่ เสียงกรีดร้องของนางยักษ์สะเทือนก้อง เจ้าจะต้องตายไปพร้อมกับข้า ทั้งสองปะทะกันอีกครั้ง เสียงระเบิดดังสนั่น ฝุ่นควันกลบทั่วบริเวณ พลังปะทะกันจนลานหินยุบเป็นหลุมใหญ่ ปานวาดใช้แรงเฮือกสุดท้าย ฟาดหัวนางยักษ์ด้วยแรงทั้งหมดที่เหลือ พลังไฟจากหัวของเธอ แผ่ซ่านเข้าเผาร่างนางยักษ์ทั้งร่าง จนกลายเป็นเปลวเพลิงสีทอง เสียงคำรามสุดท้ายของนางพญายักษินี ดังก้องสะท้อนทั่วฟ้า ก่อนร่างมหึมาจะล้มคลืนลง กลายเป็นหินดำแตกละเอียด ละลายหายไปกับพื้นดิน ปานวาดร่างกลับคืนเป็นหญิงสาวอีกครั้ง เธอล้มลงกับพื้น หอบหายใจหนัก เหงื่อและเลือดผสมกันทั่วตัว กริดตกอยู่ไม่ไกล เธอยื่นมือไปแตะมันเบาๆ ก่อนจะยิ้ม สำเร็จแล้ว ท้องฟ้าที่มืดกลับเริ่มสว่าง แสงแรกของอรุณส่องผ่านเมฆหนาเข้ามาในหุบเขาละอองควันจางหาย เธอเห็นเงาของพรานดำ พรานเกิด หมอภาค ลุงคำ และพวกทหารค่อยๆเดินเข้ามา พรานวาดเสียงพรานเกิดตะโกนสุดแรง
พรานวาด
วิ่งเข้ามาพร้อมน้ำตาคลอ
เจ้าทำได้จริงๆ
ไม่นานหลังจากนั้น ทั้งคณะเดินสำรวจพื้นที่ในถ้ำและพบซากร่างของจางมิน นอนนิ่งอยู่ใต้ห้างของพวกเขา ที่เหลือเพียงซากกระดูก ทุกคนเงียบ ไม่มีใครพูดอะไรอีก นอกจากสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสาร พวกเขาใช้ไม้แห้งและเชื้อไฟที่พอมี ช่วยกันก่อกองเพลิงกลางลานหิน ปานวาดยืนเงียบอยู่ข้างๆ มองไฟที่ค่อยๆลุกโชนขึ้น เปลวเพลิงเผาร่างของจางหมินช้าๆ ควันลอยขึ้นฟ้า กลิ่นควันผสมไม้จันทร์หอมอวนในอากาศ เมื่อกองเพลิงมอดดับ เหลือเพียงเถ้าถ่านสีเทาปนดำ หมอภาคใช้กล่องเหล็กบรรจุเถ้ากระดูกไว้อย่างระมัดระวัง เขาห่อด้วยผ้าขาวและมัดด้วยเชือกป่านอย่างเรียบร้อย
เราจะนำเขากลับไปเพื่อให้ครอบครัวของเขาได้รู้ว่าเขาได้ไถ่บาปของตนแล้ว
เมื่อแสงแดดเริ่มแรงขึ้น พวกเขาก็ออกเดินทางต่อกลับสู่โลกภายนอก